สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอุไรมาทำส้มตำ คุณลุงอยากกินส้มตำวันนี้ก็เลยจัดให้สักที มาแลกกันค่ะว่าป้าทำแบบคือ อ้าวกระเทียม สักต้องกลีบ ดีปีเดี๋ยวเดียวเก็บจากส่งสวนนะมันไม่เผ็ด เนี่ยอันเนี้ยมันไม่เผ็ดเลย คุณลุงว่าไม่เผ็ดเลย กินซัดๆกันแล้วนะ แต่ไปทำแบบนี้ให้แก แกกินเผ็ดได้ อืม อืม เดี๋ยวหลูเหลืองเดี๋ยวหลูเหลือง เดี๋ยวหลูเหลือง
Æble ด้วย
<laughs> กินด้วย เดี๋ยวมันเผ็ดกินไม่ได้ร้องไห้ปืดๆ พึ่งมาแล้วพึ่งได้กลิ่นมาแล้ว ขอบิ๊กแก อืมปรุงนัวสักนิดหนึ่ง ใส่หมากร้อยหมากใส่หน่อยร้อยหน่อยแล้วแต่ พึ่งมาแล้วพึ่ง พึ่งมารบกวน พริกอันนี้มันแข็ง มันเหนียวอุ้ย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  กระเด็นกระดอน <laughs> อ้าว อันนี้ เออเราอยู่ในสวนไม่กลัวอะไรลูกเขืออยู่แถวนี้เองอย่าท่ายตูดตา <laughs> นี่เราก็เก็บลูกเขือแถวนี้แล้วใส่ ได้ทีแล้ว เนี่ยเดี๋ยวต้องล้างสักนิดเพราะว่ามันโดนทรายโดนดิน ความจริงไม่ต้องล้างก็ได้แล้ว เห็นไหม แดงน่ากินนี่ลูกเครื่องเราเองค่ะ
Bare mange jeg godt lide. <clears throat>
โอ้ยพริกเจ็ด อ่ะตาชายเยอะด้วย อุ้ย อืม อันนี้หวานร้อยแหละ
Ah, stor herovre.
นี่หวานร้อยแหละเนียน เดี๋ยวล้างสักนิดหนึ่ง แค่พวกเขา อ่ะ ดูโพลกที่มาให้ด้วยสิแก มันมีสามชนิดมั้งเนี่ยมีลูกแค่นี้ก็มี อันนี้ลูกใหญ่ มันมีหลายพันธุ์ พอแค่นี้ก่อนเลยค่ะ
พอแล้ว
อืม ก็ หาดูเร็ว เดี๋ยวแล้วสามข้าวเหนียวด้วย นี่เหนียว เหนียวไก่ค่ะเหนียวไก่ค่ะ ซึ่งเราก็มีน้ำเนยอีกอย่างหนึ่ง ผักแกมของเราอยู่นี่เอง
กินด้วย
เนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาอันเนี้ยมาแกม มีซ่องลูกใหญ่ๆนี่อยู่ข้างในลูก เห็นไหมแก โอเค อ่ะปากโลกแก จะเหลียวแกดีก็อีกเนี่ยแกอีกเนี่ย มีเหลียวส้มตำดู อีกแอน ซอ ลูกเครือจากสวนค่ะ แกไปให้เน้นกันเลย คุณลุงบอกชอบ ใจมากๆที่ชอบกิน อืมหวานนี่ อืม อืมอร่อยหวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลยแต่ ดูพอย อืม ใส่ลูกได้มั้ง อืม หวานเจี๊ยบเลยเครือเรา ยุงกับเราขวดหนือเอาแต่ทักตัวหนึ่งเอา กระดาษ กัดครบอยู่ได้ มีหาใช้สลัก ทูเมตร โอเค แข่งก้อนซีเฮีย น้ำปลาสักนิด ได้มา ได้พอให้มันหนัวนัว อันนี้ปลาลา ปลาลานี่ปลาทำเองนะนี่ อืม ปลามันมันเลย เค็มตาย <laughs> กำลังบอกเค็มไม่ตายเค็มร้อยดี อืม อันนี้น้ำเชื่อมน้ำเชื่อม แมลงวันมาแล้ว น้ำส้มขามกับน้ำเชื่อมปนกัน ต้องจอนก่อน เดี๋ยวว่าหวานไปแล้ว เปรี้ยวหวานมันเค็มขอบรส วันนี้ปิด อืม มะนาว มะนาวสักหน่อย อืม เอาหมดเลยไหมมะละกอ เอละสาม โอเค มาแล้ว ตัวแสบมาแล้ว ตัววุ่นวาย อืม หอมปลาร้า ดูโพสไหม ไหม <laughs> ฝรั่งบอกมีมากเลยในปาก อืม อืมอร่อยแล้ว อร่อยแล้วค่ะ
หอยด้วย
มันดูเป๊ะแต่ละปลาคำ
มาแปลนเลยดิ
เอละสาม
อืม
เอาหมดเลยฝรั่งบอกว่าหมดเลย คุณลุงบอก
กุ้งด้วย
อืม อุ้ยน้ำลงกัน ตำตำกุ้งสด ทะเลทะเลชาติปลาหมึก โอ้ยเผ็ดแก๊ส เผ็ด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  ซะ ไว้บลิก เนี่ยใส่ถ้วยนี้นะ อืม เป็นบายเป็นบาย กันก็สิ แย่ โอเค อืม อ่า เนี่ย ส้มตำ กุ้งสด ใส่ห้อยกัน โอเคกันก็ อ่า กินข้าวกัน เหนียวไก่เหนียวไก่
Og jeg P T.
ส้มตำ ส้มตำปลาร้ากุ้งสด อืม ร้อยร้อยค่ะกินข้าวนอกบ้าน วันนี้กินข้าวนอกบ้าน อืม ไม่เห็นไก่เลย ไงให้ปีปลาไปเก็บมาวันก่อน เอามาลวกงามถึง อืม ร้อยมาก กรุบกรุบแบบนี้ให้แบบนี้
Picnic i haven.
อืม
Picnic.
อืม ปิกนิกในสวนแกว่า ข้าวเหนียวเย็นมาแล้ว ยุ่งกระจังเกิน ขนาดแดดแดดปานนี้ยังมียุงเลย อืม ลูกเครือก็เก็บจากเดียว อืม Jeg har vasker med soda eller danske vand.
Er det bedre?
อืมไก่กรด อืม Nu skal du have ไก่
Øjeblik.
เปิดดูเสียไม่เผ็ดไง ไม่เผ็ดเลย ยกถุงมาอยู่ใส่ดังถุงเลย อืม
Har du ikke kommet ind?
เยอะ
Den der på haven.
ลิตรเดียวจัว เดี๋ยวเสียไม่เผ็ด ลิ้นหวานไหม
Det er mig, der er farve.
ตัวเปล่าเราก็ล้างตัวเปล่าเรา
Mm-hmm.
เนื้อเมียน้ำปลา เออนก กินดีๆแกกินดีๆ เหลวเพน
Fordi jeg kan smage en lille stykke.
ค่ะ อันคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกริ๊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 งให้เปาอะไรกันนะคะ แล้วว่าคลิปหน้าก็เจอกันไหม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากไว้ก่อนนะคะแค่นี้ค่ะ ยุ่งครบแล้วจะต้องเข้าบ้านต้องใช้ ยุ่งจังเกิน แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับด้วย
<clears throat> สวัสดีครับ
ไม่เห็น